ก็ต้องขอกราบสวัสดีชมท่านนะครับผมนี่คือช่อง PegasuZ นะครับผมกลับมาแล้วนะครับ Comeback is real นะครับผมก็ คือผมเนี่ยก็ ที่ไม่ได้ทำเพราะว่าไม่มีเวลาทำนะครับผมก็ติดสอบนะครับยุ่งยากมากๆก็เพิ่งที่จะมา ว่างมาว่างภาษาอะไรมาว่างแล้วก็เพิ่งมาว่างอะฮะแล้วก็ คือผู้ชมเหลือบตามาเป็นข้างล่างก็ยีดหนึ่งนะครับผมนะครับ ซับขึ้นแล้วนะครับผมตอนนี้ ตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ประมาณห้าร้อยกว่าซับแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมผมจะประกาศในเพจอีกทีนะครับผมก็ก็ที่จริงมันได้มาเป็นชาติแล้วฮะ ฮะ อ่าได้ได้มานานมากแล้วครับผมก็ดีใจเย่พอแล้วฮะโอเควันนี้ผมผมจะมาแนะนำเกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่า SMC หรือว่า Super Machine เออ เอออะไรนะมันชื่ออะไรนะ Super อะไรสักอย่างครับนั่นแหละฮะการไม่รู้ ว่า SMC จำไม่ได้นั่นแหละครับเอออันนี้ เขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่ผมเล่นแล้วติดนะครับผมไม่เกี่ยวกับเขานะครับไม่จ่ายไม่มีลิงก์ที่จะได้ของไม่มีไม่มีนะครับผม ก็ถ้าใครสงสัยว่าเป็นเกมอะไรยังไง ผมจะบอกว่าเป็นเกมแนว Fortnite เอ่อภาพ Fortnite เนี่ยฮะภาพก็ประมาณนี้ภาพ Fortnite เอ่อแนว พับ จี นะครับ ผสมหุ่นที่เป็นของเอ่อ Titanfall นะฮะประมาณนั้นเลยเนาะก็โหมดเกมมันก็จะมี คล้ายๆประมาณนั้นครับมันมีแบบก็ Battle Royale สู้กันโหมดแล้วแต่จับเวลาเอ้ยตั้งแต่เวลาของมันนะครับตอนนี้ผมก็เล่นมาถึง Diamond นะฮะเพิ่งขึ้น เมื่อวานกับเพื่อนสดๆร้อนๆเลยนะครับผม นะหุ่นผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้นี่ครับประมาณนี้ที่ที่ที่มันมันมันเห็นนะครับที่มันเห็น เราไม่เห็นเขาจะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ นะครับก็ โอ้ <coughs> ยคอพังหมดแล้ว ขออภัยนะถ้าผมไม่ถนัดในการพูดเพราะว่าไม่ได้พูดมานานนะครับผมแล้วก็ นอนดึกไปนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันเดี๋ยวครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมไป ก็ต้องบอกก่อนนะครับผู้ชมว่าเออเกมเนี้ยนะครับผมผมเนี่ยเล่นมาตั้งแต่เกมมันเปิดเลยนะครับเซิร์ฟเปิดเลยครับตั้งแต่แบบเซิร์ฟเปิดเลยครับใช่ก็คือ ตอนนั้นมันมาเล่นกับเพื่อนเลยครับแบบว่ามาแรกๆก็ซัดแล้วนะครับผมแต่ว่า ช่วงนั้นโทรศัพท์ยังกากนะครับผมเล่นทีคอมเอ้ยไม่ใช่คอมโทรศัพท์อะไรโทรศัพท์แทบระเบิดนะครับซึ่งตอนนี้ถามว่าเอ้าผมเล่นทีมทำไมเนี่ยโอ้โหลืมกดโอ้นึกว่าเล่นเดี่ยวโอ้โหตายแล้วแพ้แน่ในตอนนี้นะครับพอเล่นผมไม่ได้ว่าคนอื่นเขากากผมเนี่ยกาก นะครับ ก็เล่นมานานมากแล้วนะครับผม ถ้ากระตุกก็ขออภัยนะครับบางทีมันเป็นที่เซิร์ฟของเขานะครับเออจริงเนี่ยผมไม่ได้โปรยอะไรนะ คนอื่นก็เป็นนะครับผมตอนแรกๆจะเป็นนะครับ อีกแค่แปดวิเท่านั้นนะครับผมเราก็จะได้ โลดเล่นพระสุธานะครับผม คิดถึงผู้ชมจริงๆเลยนะครับผมไม่ได้เจอกันนานนะผู้ชมเออคิดถึงผมบ้างไหมเนี่ย หายกันไปเลยนะครับผมสำหรับช่องนี้ งัดขึ้นมาได้ก็ได้ว่าบุญโขแล้วนะฮะ <laughs> โอเคตามหน่อยแล้วลงไหนดีเพื่อนๆใช้ภาษาผมใช้ภาษากายแล้วกันนะฮะภาษากาย ภาษากายก็คือ เออ อ่ะ อ๋ออ๋อนี่นี่นี่ผมลงเขาลงตรงแมปไม่โหลด เล่นตาแรกเป็นอย่างนี้นะครับคอมผมกากนะครับผม ก็ไม่ได้กากแต่ว่าเล่นก็กระตุกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าชอบเกมนี้เดี๋ยวผมจะ stream ให้ดูนะเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังติดมันอ่ะอย่างงอมแงมอ่ะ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  อ่ะเซิร์ฟระเบิดอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอะไรเนี่ยนี่คือเน็ตผมเหรอหรือว่ายังไง เอ้ยแล้วเธอจะมาแย่งเราทำไมอะเธอโอ้ตายแล้ว ลงก็ได้ ก็ปืนในเกมนี้ก็จะเป็นแบบ อารมณ์แบบอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะนะครับแล้วก็เกมนี้ไม่ต้องเก็บกระสุนนะครับเก็บแค่ปืนเนาะ ปืนมีหลายๆระดับ อย่างที่ผมบอกเขาตกขออภัยนะครับบางทีมันเป็นเกมแรกเกมแรกของ ของเกมแรกของวันนะครับมันจะโอ๊ยมันจะกระตุกอย่างนี้นะครับเป็นทุกคนนะครับเป็นทุกคนคอมเพื่อนผมเป็นแสนก็เป็นนะฮะ อ่าแต่ไม่ถึงนะฮะ เฮ้ยเพื่อนยิงกันโหดจังยิงกันโหดจัง เอาล้มมาแล้วเออไม่ไงไม่ไง
次はいい勝負ができるよう
หัว หัวแตกไปเลยไป
訓練を積むことね。
ก็จะบอกว่ามันมีผสมบอทด้วยนะครับผมถ้าผมยิงโง่ๆก็คือบอทมานะแต่ว่าคนนี่คือแบบผมห่อผืนเลยนะ <laughs> เหนื่อยมาก นะครับมันมีมันมันก็มีนะครับผมไม่ใช่มันมันจะบอทขนาดนั้นนะนึกออกไหม
主役はこの私よ。
มันผสมผสมกันด้วยนะครับผม แต่แรงขนาดนี้ก็บอทน้อยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนหมดแหละเพราะว่าแรงมันเริ่มสูงนะฮะ ผมเอ้ยแรงสูงนี่เก่งอะไรเงี้ยเหรออ๋อผมเล่นบ่อยเอ้แต่ว่าเกมมัน เอ่อแรงขึ้นง่ายนะครับ อ่าผมว่าแรงมันขึ้นง่ายนะไม่ได้ว่ายากอะไรขนาดนั้นอ่ะ อุ๊ย ยิงไม่โดนโอ้ตายแล้ว
命中。
โอ้แต่หัวทุกนัดเลยแฮะ
我ながらやるじゃない。
อะไรกันครับเนี่ยเอา warp มาเหรอ
主役はこの私よ。
warp มาเร็ว warp มานี่คือนี่คือเป็นประตู warp เป็นโหมดโหมดหนึ่งของมันด้วยนะครับผม แล้วก็ช่วงเห็นเอ่อวงกลมด้านล่างของผมก็คือจะเป็นหลอดของ หุ่นยนต์นะครับ ถ้าหลอดเนี้ยครบเต็มร้อยเมื่อไหร่จะ เรียกหุ่นยนต์ออกมาได้ เหมือน Titanfall นะครับผม ไม่พูดนานลิ้นก็ยังพันเหมือนเดิมพันหนักกว่าเดิมอีก บ้าเอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เป็นเกมแรกของของปีนี้นะครับก็ปีนี้หรือเปล่าไม่รู้ไม่ไม่ดิเบอร์เดือนนี้
次はヘルメットを忘れないでね。
โอ้เพื่อนร้านเราอ่ะ โอ้ตายเลยนี่ใช้ได้อาวุธได้ประมาณสามสี่อย่างนะชมเห็นไหมครับ ไอ้ส่วนปืนสุดท้ายนี่มันปืนอ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เน็ตเน็ตผมใช่ไหม ทำทำไมมันออกมาดีเลยแบบนี้ล่ะ
弱点に命中。今回は私命中。
เอ้ยโอ้โห
我ながらやるじゃない。
ทีมเรายังเอ้ยทีมเรายังโหด ยิงเป็นโปรเลยนะฮะแต่ไม่ใช่อย่าอย่ามาแบนผมนะใครที่เล่นเกมหนึ่งก็สามารถ add กันมาได้นะครับผมอย่าลืมมาแบกผมด้วยนะครับนะเออ เพราะว่า โอเคก็ก็ผมไม่เก่งนะครับผมส่วนระดับสีของปืนก็มีสีเขียวสีฟ้า สีม่วงแล้วก็ทองแล้วก็มันมีสีพิเศษคือสีรุ้งนะครับผมอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันได้ทุกครั้งไหมแต่ว่า น่าจะต้องในโหมดพิเศษของมันนะครับถึงจะอาจจะ ได้นะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเกม Battle Royale นะผมก็ไม่รู้จะตัดอะไรยังไงนะครับ โอ้มีแมวน้องเหมียวอันนี้ก็พามาชมแบบคร่าวๆไว้นะครับขออนุญาตไม่ตัดเยอะเนาะ นะครับผู้ชมจะได้รับชมบรรยากาศในเกมไปด้วยนะครับว่าเป็นไงถ้าใครที่ชอบแนวการ์ตูนการ์ตูนนิดนึงเนาะ นะครับมันมันก็ไม่ได้มุ้งมิ้งขนาดนั้นนะเออใช่ไหมล่ะ มันก็เท่อยู่ผู้ชม เอ่อ ไม่มีของเลย ของผมไม่ยังอ่อน ชมบอกแล้วม่วงๆสองอันนี้คืออะไรฮะคืออะไร เฮ้ยดูดูดูจังดูจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียง ผมว่ามันเล่นค่อนข้างที่จะเพลินนะฮะครับผม ส่วนใครที่เคยเล่นอยู่นะฮะก็จะก็จะรู้ว่าผมไม่ได้เติมอีกเลยนะครับใช่ครับผมไม่ผมไม่ชอบการเติมเกมครับไม่เคยเติมเลยสักเกมหนึ่งไม่เคยไม่เคย นะเฮ้ยเพื่อนทำคนเดียวเหรอโอ้ตายแล้ว โอ้โห ยิ่งเป็นโปรเลย เกิน สำหรับหุ่นที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือผมใช้เป็นเอ่อแอนโดเมดากับ กับ กับ เพอริเคนนะครับผมอ่า โอเคอันนี้ก็เป็น skill มันจะมันต่อหนึ่งเกมนะเราใช้ skill ที่มันเป็นถาวร passive ได้สาม skill ต้องหาเก็บจากใน map เอานะครับ อ่ามาเข้าประมาณนี้ยานพาหนะในเกมนี้นะครับเออลืมพูดเรื่องพาหนะในเกมนี้รถใช้ไม่ได้นะครับได้แต่หุ่นยนต์ที่แปลงเป็นรถได้ กับสเก็ตบอร์ดแล้วก็หุ่นยนต์ตัวใหญ่ของเรานะครับผม เพื่อนไปไหนกันหมดแล้วนี่เชื่อเหรอ ถือลูกซองรอเลยจ้า มีไหมจ้า โอ้ โอ้เอาแล้ว โอ้ คอมเมนต์ตรงนี้ด้วยอยู่ตรงไหนอ่าเรียบร้อยแตก แตกแน่นอนเรียบร้อยแตกค่ะโอ้ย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 
ごめんなさい。でも私の勝ちよ。
อุ้ยเดี๋ยวคุณโยนคุณโยนมาแจมด้วยคุณผู้ชมเอ้ยเอาซิเอาหมดละ
命中。我ながらやるじゃない。
เอาดิเอาดิผมยิงไม่ถึงอ่ะ ยิงเฮ้ยจะตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว สวยเพื่อน แล้วพอหุ่นยนต์แตกก็จะมีฮะคนก็จะเด้งออกมาจากหุ่นเนาะเราต้องตามไปเก็บหุ่นเอ้ยเก็บคนแห่ ถูกแล้วถูกแล้วครับ <laughs> แค่มาเก็บคนนะครับ เพื่อให้มันจบทีเดียวนะครับผม เกมก็จะประมาณนี้ถ้าใครที่ชอบนะครับเขาไม่ได้จ่ายผมพูดเหมือนเดิมนะผมชอบเล่นเกมนะผมก็ผมก็
前方注意、
โปรโมทเกมมันให้นะครับ
メカが現れた。
ถึงมันจะไม่ได้ส่งผลต่อวงการเกม สักเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งอ่ะเปอร์เซ็นต์หนึ่งอ้าวโถ นิดหน่อยมันก็ได้แหละถูกว่าเออ โดดหลบสเต็ปเซียนนะครับเล่นแรงขนาดนี้ต้องได้แล้วแหละ อ่าเพื่อนแปลงละ อ้าวนาย ไม่โดนเลยนาย อ่าเรียบร้อยจมน้ำไป
どんなバトルでも勝ちに行く。
โหคอสติลนะ เอาเรื่อง ใครที่ชอบเอออารมณ์แบบกันดั้มแต่ผมว่าเป็นเป็นกันดั้มแบบเป็นการ์ตูนแต่กันดั้มก็เป็นอนิเมะไหมอ่ะ กัน เออ เออเอาเป็นว่าไม่ใช่ Titanfall แล้วกันนะครับผมไม่ใช่แนว Titanfall เนาะโอเคโอเค แล้วยังไงเพื่อนไปไหนกันต่อเราก็ด้วย ก็ต้องถ้าดูอยู่ก็ขออนุญาตนะครับสองท่านนี้นะครับผม ท่านท่านหนึ่งอาจจะคุยรู้แต่ท่านหนึ่งอาจจะคุยไม่รู้เรื่องนะฮะ
命中。
<laughs> เออคืองงมากเกมเนี่ยครับมันก็เป็นเกมที่สักพักแล้วคุณผู้ชมแต่คนอะผมหาห้องไวมาก
我ながらやるじゃない。
งงมากเลย นี่ไงลูกซองอะรู้จักลูกซองมาเออ
現時点でおよそ半数の選手が生き残っているようです。
ปกติอะครับ เฮ้ย snipe snipe ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ snipe
みんな優勝目指して頑張っていますね。
นะฮะ skin ทุกอันจริงๆ <laughs> เรียกแล้วเหรอเพื่อน โอเคไปไม่ไปเหรอ อ๋อของเป็นกรรมเราอยู่ในวงไหมครับก็เล่นเหมือนไม่ใช่ระยอกเลยนะโหมดนี้ปกติเนาะ โอเค ก็เห็นไหมครับเออจะใช้เป็นสเก็ตบอร์ดวิ่งเอานะครับผมแล้วก็จะมีหุ่นยนต์อุ้ย มันมีมันจะมันจะโอ้ยโดนไปได้มันจะมีหุ่นยนต์ตัวเล็กได้อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ผมคือตอนนี้ผมยิงไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีก็ยิงได้แต่ว่าไม่มีเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยไม่มีปืนยิงหุ่นนะครับ ปืนธรรมดามันยิงเบานะครับ
やったね。この武器、
ประมาณนั้นนะครับไม่ได้รอลาดนะครับจังหวะสุดท้ายเฉย
私と相性抜群。
<laughs> เอ้ยแต่เพื่อนผมไม่เล่นแบบนี้นะโถเอ้ย อย่าว่าผม ทางไหนเพื่อนมันลงทางไหน โอเค อ่า อ๋อตรงนี้เป็น airdrop นะครับผม airdrop จะมีหุ่นยนต์ ยิงไม่โดนเลยยิงไม่
次はヘルメットを忘れないでね。
<laughs> จะมีหุ่นยนต์ airdrop เฝ้านิดหน่อยนึงนะแต่ผมว่ามันกากไปนิดนึงครับ นะ
主役はこの私よ。
โอ้ เอาเป็น โล่ดีกว่าไหมหรือว่าเชื้อเพลิงดี เชื้อเพลิงดีกว่าอันนี้เป็น skill พิเศษของมันนะอุ้ย ควัก snipe ออกมา ควักออกมาพิสูจน์ อุ้ย
主役はこの私よ。
อุ้ยโอ้โห
次はいい勝負ができるよう
เขาไม่ตายอยู่แล้ว
訓練を積むことね。
ลาก่อนนะเพื่อน ลาก่อนนะ
主役はこの私よ。
มีอะไรบ้างเพื่อนๆเอ้ยมีนี่ด้วยแต่ไม่เอาอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นึกว่าไอออน อืม ก็มุมบนขวาก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับมันดูก็เหมือนเหมือนแนวนั้นนะครับผู้ชมแต่ว่ามันแค่มีหุ่นยนต์นะภาพเป็นการ์ตูนแค่นั้นนะครับประมาณนั้น
命中。我ながらやるじゃない。
อืม ปืนน้ำแข็ง สีทอง สีทองก็ได้ดีสุดแล้วนะครับถ้าไม่นับปืนสีรุ้งนะ อย่างลั่นเลยปืนนี้ เพื่อนแปลงกันแล้วเหรอยังไม่อยากแปลงเลยอ่ะงก ก็หุ่นเนี่ยครับถ้าเราใช้แล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกไม่ได้ก็คือแบบตายครับตายได้นะครับ เหมือนหุ่นตัวเมื่อกี้นะครับที่ฆ่ากันไปนะแต่พอเสร็จแล้วมันจะมันจะเรียกได้ไม่กี่ครั้งไม่ได้ไม่กี่ครั้งนะครับแล้วแต่นะครับ โอ้วงทางไหนเพื่อน ที่เราโหดมากล่ากันแบบว่าเดือดๆเลยครับ ตรงนั้นมีอะไรอ่ะเพื่อนไปแล้วเหรอ ดูดิ โอ้ไม่รอกันเลย โอ้โหตัวเบลอวิ่งสบายผมไม่ต้องมาวิ่งเลยเนี่ย นี่ไปฮึบสวยได้ฮึบ โอเค ฮึบ อย่างตอนแรกผมก็เปิดหุ่นเล่นนะฮะแต่ว่าหลังๆนี่เริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกว่า เปิดหุ่นเล่นไม่ได้นะครับผม <laughs> มันเห็นเป้า จบจบแล้วพอพอเลิกเล่นกลับบ้านเล่นแรงใดตกตึก What โอ้ยค่อยสไนสไนเท่บ้างอ่ะบาลงบาเลนี้ <laughs> ผู้ชมเหมือนเป็นเรื่องเพื่อนเรายิงเพื่อนเราฟันดาบไปนะฮะ ไม่รู้ว่ามีตรงอะไรหรือเปล่าตรงนั้น เขาเก็บของกันนะเพื่อนตรงนี้มันเหมือน นี่อ่ะมีของ ที่อัพซะด้วยเอาเป็น
お知らせです。フィールド内に残っている選手は
อืม เกาะก็ได้เกาะก็ได้เกาะเกาะอ่าขอขอ
かなり少なくなってきました。大会は間もなく大詰めを迎えます。
โอ้ มีคนยิงด้วย อืม น่าจะได้อยู่มั้งผมว่าไม่อยากเปิดหุ่นเลย อ่าอ่าเพื่อนยิงแล้วเหรอ เพื่อนเราโหดนะไม่เป็นไรไม่ช่วย ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น แต่เพราะว่าผมเห็นตัวข้างบนนั่นน่ะผมเอาดีกว่า ไม่ไหวแล้ว คอมกากนี่ผมปรับปรับแบบช้าสุดแล้วนะครับ
はじめましてメカさん。
มันเลยกระตุกบ้างนะแล้วก็มีของเซิร์ฟเขาด้วยนะ
私と一曲踊ってくれない？
ไม่ได้โบยนะครับ เรียกว่าอะไร เออถูกแล้วถูกแล้วโบย อันนี้ตัวผมเป็นตัวเฮอริเคนเป็นตัวเครื่องบินนะครับผม อ่าเป็นไงเป็นไง ก็เดี๋ยวเล่นเล่นกับเล่นเล่นสองตัวแอนโดรเมดากับเครื่องบินครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
バトル中にぼーっとしちゃダメ。
ไหนกันเชียวอ่ะเฮ้ย โถ่เอ้ยมาเลย
もっと高く飛べるかしら。
เราก็บินได้นะนาย ฮึบแล้วก็ตรงนี้นะครับด้านขวาก็อารมณ์เหมือนมานานะครับผมมานาของหุ่นนะครับเวลาใช้หุ่นกระโดดบินหรืออะไรนะครับ โอเค
今回の勝者は私よ。
สวย อ๋ออ๋ออ๋อ เอาเปล่า เฮ้ยคุณห้าวมากเลยนะอุ้ยอุ้ยตัวสไนด์ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  โอ้ย เกินตัวโดนตัว sniper นะครับผมแรงมากๆนะ มันแรงไปบางทีอะ เบาหน่อยก็ได้ แต่ระยะใกล้ตัวมันบางมากคุณผู้ชม เดี๋ยวว่าจะเอาคุณเพื่อนนะครับผมมาเล่นด้วยนะครับนี่ผมมาโซโล่ก่อนนะวันนี้โซโล่ที่ไม่ใช่โซโล่กันไม่รู้
ほっといて。
เฮ้ยโอ้โหเพื่อน จบแล้วโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ชินตัวขอโทษ โอเคช่วยเหลือเพื่อนไว้ได้นะครับ
もう
เอาเปล่า
またやられちゃった。最近生首が本物。
เอาเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
優秀なパフォーマーは
มัน
多少のハプニングで舞台を降りたりしないものよ。ほんの一握りの選手しか残っていません。
ยิงแรงขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรจะแรงขนาดนั้นน่ะ <laughs> ถ้า
さて、
ผมยิงไม่เห็นแรงขนาดนี้เลย
賞トロフィーは誰の手に渡るのでしょうか。
<laughs> ต้องใช้นี่ก่อนนะครับไม่เห็นไหมคุณผมหมดแล้วผมเล่นหุ่นไม่ได้แล้วเพราะว่าวงสุดท้ายนะครับเรียกวงสุดท้ายจะเล่นหุ่นในครั้งเดียวนะครับ อืดเชีย ขอเข้าวงก่อนแล้วกันนะครับวงเจ็บเจ็บแปลงเป็นรถ ไปเลย มูน อ๋อไม่ได้ไม่ได้ลืมไปใช้คำสั่งไม่ได้ ขอฮิวก่อน ฮิวข้างล่างตัวหนึ่ง ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยว โหแล้วปืนเราก็แรงจริง เพื่อนโอ้ยตายเลยเออเอ้ามีอีกเหรอ หลบได้ โอ้เพื่อนเล่นไม่เป็นไงเพื่อนไม่ต้องดูเราจู้หุ่นเพื่อน นี่ไง
次はヘルメットを忘れないでね。
เห็นไหมขจอกก็ตายมันอ่ะ อ้าวแล้วเพื่อนอ้าวไอ้คนอ้าวเมื่อกี้ผมเห็นใครล้มอ่ะเอาหลอนเหรอ เอาหลอนครับหลอนหลอนหลอน อุ้ยโอ้โหเฮ้ยหลังเหรอ สวย
今回の勝者は私よ。
เหลือเจ็ดนะครับประมาณสองตี้ พวกเรา อุ้ยโอ้ย วิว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 วิโอ้โหไม่ไหววงโอ้เอ้าแล้วเพื่อนทำอะไร เอฟ เค เหรอ อ๋อไม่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  โอ้ตายแล้วเพื่อนเอ้ย นายมาช่วยเราในวันที่ช้าไปไม่เป็นไรนะ หมดตี <laughs> ผมขอเล่นคนเดียวก่อนแล้วกันครับ
ここからが最も
ไม่ไหว
緊張する時間帯ですね。現在のです。さすがのリコちゃんもドキドキしてきました。
He loves me. I I feel like I'm floating when he calls me pretty. I feel like somebody.